สุนทรภู่หักหน้ารัชกาลที่ 3 เหตุเพราะผู้อุปถัมภ์ทรงอำนาจ ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพลับพลาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินกลางกรุงเทพมหานคร ยุครุ่งเรืองของสุนทรภู่กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 แต่เมื่อเข้าสู่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 กวีท่านนี้กลับต้องหลบลี้หนี ราชภัย ที่อาจเป็นผลเมื่อครั้งสุนทรภู่หักหน้ารัชกาลที่ 3 คราวพระองค์ยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็น กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ภาพ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ย้อนเหตุการณ์สุนทรภู่หักหน้ารัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 2 ทรงโปรดวรรณกรรมอย่างยิ่งทรงมีกวีทรงปรึกษาหลายคนอาทิสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษมนตรี จุย พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์และที่ขาดไม่ได้ก็คือ สุนทรภู่ การเป็นกวีทรงปรึกษาในพระเจ้าแผ่นดิน ได้ปฏิบัติราชการต่อหน้าพระพักตร์จึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีการแข่งขันกันทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อาจเพื่อสั่งสมความดีความชอบ และในหนึ่งก็อาจเพื่อให้อีกฝ่ายเสียหน้าหรือได้รับความอับอาย จุดนี้เองที่นำสู่เหตุการณ์สุนทรภู่หักหน้ารัชกาลที่ 3 ครั้งหนึ่งรัชกาลที่ 2 ทรงบทละครเรื่อง อีเหนา และทรงแบ่งให้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์แต่งตอนนางบุษบาเล่นทานเมื่อท้าวดาหาไปใช้บน เมื่อพระองค์ทรงแต่งเสร็จก็ทรงวานให้สุนทรภู่ช่วยอ่านตรวจสุนทรภู่อ่านจบก็ทูลว่าเห็นดีอยู่แล้ว แต่เมื่อถึงวันที่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์อ่านถวายรัชกาลที่ 2 สุนทรภู่กลับติว่ายังไม่ดีและขอแก้ณที่หน้าพระพักตร์ทำให้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงขัดเคืองพระทัยเพราะกลับมาติหักหน้าเล่นกลางคัน อีกครั้งหนึ่งเมื่อรัชกาลที่ 2 ทรงมีรับสั่งให้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์แต่งบทละครเรื่อง สังทอง ตอนท้าวสามนให้ลูกสาวเลือกคู่พระองค์ก็ทรงแต่งโดยขึ้นต้นคำปรารภของท้าวสามนว่าจำจะปลูกฝังเสียยังแล้ว ให้ลูกแก้วสมมาตรปรารถนา ทว่าเมื่อถึงเวลาอ่านต่อหน้าพระพักตร์รัชกาลที่ 2 สุนทรภู่ก็ท้วงและถามขึ้นว่า ลูกปรารถนาอะไรทำให้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ต้องทรงแก้เป็นจำจะปลูกฝังเสียยังแล้ว ให้ลูกแก้วมีคู่เสน่หา การกระทำต่างๆของสุนทรภู่จะเป็นไปด้วยความปรารถนาดีคือ ต้องการให้บทกลอนสละสลวยได้ใจความชัดเจน หรือเป็นการล่วงเกินกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ไม่มีใครทราบแน่ชัดและอาจขึ้นอยู่กับการตีความว่าจะมองมุมใด แต่ก็ทำให้เห็นว่ากรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจมากในราชสำนักแต่เพียงพระองค์เดียว เพราะในศูนย์กลางแห่งอำนาจยังมีเจ้านายชั้นสูงอีกหลายพระองค์ที่ทรงมีบทบาท หนึ่งในนั้นคือเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี จุย พระโอรสในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ พระโสธรเชษฐภคินี ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กับเจ้าขรัวเงินซึ่งเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี จุย ทรงกำกับกรมมหาดไทยกรมวังรวมทั้งทรงเป็นผู้สำเร็จราชการต่างพระเนตรพระกันอยู่เสมอ ภาพ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ ณ ตำบลบ้านกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี จุย ทรงอุปถัมภ์สุนทรภู่ นี่จึงอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่สุนทรภู่หาญกล้าหักหน้ากรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ก็เป็นได้ ไม่เพียงเท่านั้นเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี จุย ยังทรงเป็นแกนนำเจ้านายที่นับถือ เจ้าฟ้ามงกุฎที่ต่อมาจะทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทั้งไม่ทรงลงรอยกับกรมหมื่นศักดิพลและเสพเจ้านายชั้นผู้ใหญ่อีกพระองค์ซึ่งทรงสนิทสนมกับกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ อย่างไรก็ตามช่วงท้ายรัชกาลที่ 2 กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงมีอำนาจมาก เจ้านายชั้นสูงหลายพระองค์ต่างทรงเกรงพระทัย ไม่เว้นแม้แต่เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี จุย ที่ต่อมาสิ้นพระชนม์ในพ.ศ. 2365 นี่จึงอาจเป็นเหตุผลว่าเมื่อกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน สุนทรภู่จึงออกจากราชการและออกบวช